ที่การแล้วกันนะคะก็ก้าวพุ่มกับค่ะสวัสดีค่ะ
เย้
เย้เลยเหรอ
ครับ สวัสดีครับ โทมัสครับ รับบทเป็นพี่หมื่นฟ้าครับ นักแสดงครับ นักแสดง
ไม่ไม่
แล้วเขาเขาสงสัยว่าโทมัสพูดอะไร
ทำไมนักแสดง
ทำไมต้อง
ก็พี่ก้าวบอกพี่ก้าวเป็นผู้กำกับไง
อ๋อ สวัสดีครับ ก้องครับรับบทเป็นที่รักครับ เป็นนักแสดงเหมือนกันครับ
ฝั่งนี้ก่อน
ฟังดูกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ อินนะคะ รับบทเป็นจอย นักแสดงเหมือนกัน
สวัสดีครับ แพทครับ รับบทเป็นไทป์ครับ
ให้กับอีหลังดังเหมือนกัน
ครับ สวัสดีครับ เฮียครับรับบทเป็นเซฟครับ
หึ
ไม่ใช่
เออเอาใหม่ ครับเซฟครับรับบทเป็นเฮียครับ
อืม
ครับผมอูครับรับบทเป็นเรียวครับ สวัสดีครับป๋อครับรับบทเป็นพันลีครับ สวัสดีครับตีตีครับรับบทเป็นใกล้ใจครับ
อ่ะวันนี้ อี พี สุดท้ายแล้วใจหายไหมคะ
ใจหายมากเหมือนกัน ใจหายไหม
คือ
ใจหายครับ
รู้สึกว่ามันผ่านไปไวมาก
ใช่
รู้สึกว่าทุกอย่างไปไวมากเลยครับ เวลาผ่านไปไวเนาะพี่ก้า
ไวมาก
ความรู้สึกมันเป็นยังไงพอเพราะเราเริ่มต้นมาตั้งแต่แรกจนวันนี้อะไรเงี้ยฟัง
อืมก็ว่ามันคือ จุดเริ่มต้นของน้องๆมากกว่า ก็คิดว่าพอมันเป็น อี พี สิบสอง แล้ว มันเหมือนจบกี่หมื่นฟ้า แต่ว่าก็คิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของนักแสดงกี่หมื่นฟ้า เพราะฉะนั้นก็เหมือนลูกๆเราอะเนาะมันพามากันมาถึงขนาดนี้แล้วก็ได้รับ feedback มาแบบอืมเกินความคาดหวังไปมาก ๆ จริง ๆ ก็เลยรู้สึกใจหายด้วย และรู้สึกยินดีด้วยที่ที่ถึงวันนี้ อืม
โทมัสกับก้องล่ะครับกับการเดินทางของกี่หมื่นฟ้า
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่แบบกระแสตอบรับดีขนาดนี้แบบว่าดีเกินคาดไปมาก ๆ เลย
อืม
ครับก็ถึงแบบกี่หมื่นฟ้าจะจบก็แบบอยากให้ทุกคนแบบช่วยกันติดตามทีมนักแสดงทุกคนแล้วแบบต้องขอบคุณแบบทีมงานทุกๆคนนะครับ ที่แบบตั้งใจทำซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาครับผม
ครับ ก็รู้สึกเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าย้อนคิดกลับไปตอนแรก ๆ ที่เราเริ่มเนาะก็คือหลัง ดี เอ็ม ดี Friendship รู้สึกว่าพวกเราพัฒนากันเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะแบบเป็นการแสดงแบบการสื่อสารหรือแบบเอ่อการอยู่ด้วยกัน รู้สึกว่าแบบการที่ทำงานกับน้องก้องแล้วมันมันสบายใจ มันมันไม่มีอะไรแบบผิดไปเลยอะรู้สึกว่าดีแล้วที่ได้ทำงานกับน้องก้อง แล้วก็ขอให้ทำงานไปต่อๆไปนะครับ
ครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเอาคนอื่นด้วย
อ่ะ
ครับ
เซฟคิดว่ามันคิดเคยคิดไหมคะว่าซีรีส์นี้มันจะมาไกลได้ขนาดนี้
จริงๆเอ่อคือเราก็แบบคิดครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาได้ไกลเท่านี้ครับผม
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างกับการเดินทางที่เออมันมีกระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็อ่าถ้าพูดตรงๆเลยคือจริงๆแบบ ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะได้รับโอกาสแบบเข้ามาเล่นเรื่องกี่หมื่นฟ้าอะไรอย่างนี้ เพราะแบบมันแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันค่อนข้างที่จะยากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราได้รับโอกาสนั้นอะไรอย่างนี้เราเรารู้สึกดีใจมากแล้วก็เอาจริงๆมันมีความคาดหวังอยู่แล้ว เวลาเราแบบเข้ามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแสดงเราก็จะคาดหวังอะไรแต่ว่าพอกระแสตอบรับมันมากขนาดนี้มันเกินกับเกินกับที่เราแบบคาดหมายมากๆครับ มันมันดีใจมากๆครับ ที่ได้เข้ามาเล่นเรื่องกี่หมื่นฟ้า
ตีตีป๋ออะคะได้แบบเช็ค feedback กับแฟนๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ มันเป็นยังไงบ้าง
ก็เอาจริงก็ผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันครับ ที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่ากระแสตอบรับแบบเกินความคาดหมายขนาดนี้อืมก็จริงเราเช็คตลอดครับว่า feedback เป็นยังไง แล้วก็รู้สึกว่าชื่นใจมากๆเวลาอ่านคอมเมนต์หรืออ่าน feedback ต่าง
เช็คตลอดแบบเป็นตำรวจเหรอ
ๆเป็นเป็นกันทุกคนนะพี่
อ๋อ
ตำรวจลงตำรวจลง
ตีอาจจะต้องพูดดังนิดนึงนะ
ได้ครับ ก็รู้สึกว่า
ไม่ตีดังขึ้น
ตีดังขึ้น
ไม่เบาลง
ขอโทษครับก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกี่หมื่นฟ้าครับผมใช่แล้วก็อยากขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามกี่หมื่นฟ้ามาถึงทุกวันนี้ครับครับ
เบาลงเรื่อย
พอบอกว่าดังคือดังคำว่าได้โอเคแพ้กับอินนะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างกองนี้สนุกสนานแค่ไหนเล่าให้ฟังสิ
ค่ะสำหรับอินก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้เข้ามารับบทจอยในเรื่องกี่หมื่นฟ้านะคะ แล้วก็รู้สึกว่าซีรีส์ของเรา Impact ขึ้นเรื่อยๆเลยตั้งแต่ อี พี แรกจนถึงแบบ อี พี สิบสอง ที่กำลังจะจบในวันนี้นะคะ แล้วก็บรรยากาศในกองคือสนุกมากๆ ทั้งเพื่อนๆ แล้วก็ครูก้าด้วย คือแบบทุกคนแบบ enjoy มากๆเลยในกองถึงเราจะแบบโดนสวดกัน <laughs> แต่ก็คือสนุกจริงๆค่ะ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามพวกเราต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ
อืมนั่นนะคะ
เอ่อผมก็ขอขอบคุณพี่ก้าแล้วก็พี่ออฟมากเลยนะครับ ที่ให้ผมได้มีโอกาสมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะครับ เป็นแบบประสบการณ์ที่ดีของผมมากๆเลย เป็นอะไรใหม่ๆอะครับ ที่ทำให้ผมเติบโตขึ้น แล้วก็แบบเวลาที่แบบเห็นแบบทุกคนเห็นพวกเราอยู่บนหน้าจอผมรู้สึกแบบมีความสุขนะครับ แล้วก็พอเห็นพี่ๆทุกคนชอบหรือว่า enjoy ครับผมก็ยิ่งแบบรู้สึกว่าที่ทำที่พวกเราทำมามันแบบมันสำเร็จแล้วอะครับ
เอาจริง ตอนนี้คืออยู่ในโหมดซึ้งกันสุดๆ ใช่ไหมแม่
จริง
เอา
เอาเราเอา energy เรากลับมากันเถอะ เนาะทำยังไงดี
ไม่เป็นไร หมายถึงว่าถึงซีรีส์จะจบไปแล้วอย่างที่ครูก้าบอก แต่มันเหมือนเป็นการเริ่มต้น
ใช่ มันเป็นการเริ่มต้นของน้องๆวันนี้
อืม
วันนี้ถือว่าเป็นแบบทุกคนมาส่งขึ้นบันไดอีกหนึ่งขั้นเนาะ
อืม
แล้วก็
อืม
อย่าเพิ่งซึ้งก่อน มันยังไม่จบ
เออ
แน่นอน
อ่ะ
ฮะ
ไม่เอ้ย
วันนี้แฟนๆ
อะไรเอ้ย
จ่ายเงินได้ตรงนี้เลยนะพี่โท
พี่โท
พี่โท
ยืน
เราจ่ายเงินได้ตรงนี้เลยนะ
พี่โท ก็ว่าจริงๆอ่ะพี่โทควรจะยืนไกลๆไมค์หน่อย
เราสลับที่เหรอ
ขอโทษครับ
หรือว่าเราไปอยู่ตรง
เราจ่ายเงินให้ครูได้ตรงนี้เลยนะ
ไม่คือคือ
หมายถึงว่ามันยังดูออนมันยังดูย้อนหลังได้อยู่
คือแบบ ใช
มันยังย้อนหลัง
่แบบ
ไม่
แน่นอน
เรายังไม่ฉาย อี พี สิบสอง ค่ะ ตอนนี้
อ๋อ
มันก็จะยังไม่จบไงคะทุก
ใช
อ่
คน
่
า
ไม่แต่ความเลิกลักของพี่โทเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ถ้าไปดูในคลิป มีใน TikTok แน่นอนที่หันกันอย่างเงี้ย
อ่ะวันนี้ไม่ใช่แค่มาดูกับแฟนๆตอนสุดท้ายเท่านั้นมีโชว์มาด้วยใช่ไหมมีเตรียมเซอร์ไพรส์ต่างๆอ่ะ
อืม
ใช่ครับ
กล้องดีกว่าเดี๋ยวพี่โทจะ
เออ
spoil
อย่าเพิ่งนะพี่โท
โอเคได้ครับได้ครับ
ครับก็เราก็มีบอกกันไปบ้างแล้วว่า
จะมีโชว์
จะมีโชว์แล้วเราก็บอกไปแล้วว่า
อืม จะโชว์อะไร
ไม่ไม่ใช่เราบอกไปแล้วว่าเราสองคนก็มีเพลงเหมือนกัน
ใช
อืมใช่ใช่ใช่
่
ก็ก็จะเพลงของพวกเราสองคนก็จะมาใน อี พี นี้นะครับก็ใครยังไม่เคยได้ฟังสดๆก็เดี๋ยววันนี้แล้วก็อาจจะร้องเพลงให้ฟังสดๆใน
เราก็อ่านเหรอ
เราต้อง
เฮ้ย
เรามีแล้วอะ
เรามี
ถ้าหนูมาถึงขั้นนี้แล้วบอกมีค่ะ
ไม่เป็นไรเราจะได้โชว์ไง
ใช
ใช่ครับ
เพ่ลงเรา
เป็นเพลงเรา
เป็นเพลงแรกของพวกเราเลย
อ่
อ่า
ครับก็
า
ฝากฝากเพลงของพวกผมแล้วก็ฝากเพลง โอ เอส ที ทุกเพลงของกี่หมื่นฟ้าด้วยนะ
อ่
จริงครับฝาก
ครับ คือบ
า
ด้วยครับ
อกเลยว่าแบบทุกเพลงเพราะมากๆจริงๆหมดแล้ว
อืม
ก็คือโยงเข้าเพลงเราเลยว่าทุกเพลง
ว่าทุกเพลงเพราะ
เพลงเราชื่ออะไรเอาเอาแค่ชื่อก่อนเอาแค่ชื่อ
เฮ้ย
เออ
บอกได้ปะ
บอกได้ไหม
บอกได้ปะ
บอกได้บอกได
เออบอกได้
้
อ่า
อ่า
อ่าอันนี้ต้องหันไปหากล้องแล้วบอก
อ่า
ไม่ดีกว่าเนาะอ่ะบอกบอก
เอาผู้กำกับสั่งไม่ทำหรอเออ
เอ้ย
อ๋อตอนนี้อยู่นอกกองครับตอนนี้อยู่นอกกองใช่
เอ อ
เฮ้ย
ทำครับทำครับทำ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 ครับ
ชื่อเพลงอะไรครับคุณโทมัส
ชื่อเพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงเป็นแฟนฉันแล้วนะ
อ่า
อ่า
นี่คือชื่อเพลงหรือถาม
เป็นเป็นเป็นชื่อเป็นชื่อเพลงครับผม
อ่าไปชื่อเพลง
แต่ว่ามีชื่อภาษาอังกฤษด้วย
ใช่ครับชื่อว่า In a Relationship ครับ
อ่า
โอเค
ชื่อเพลง
อ่ะอันนี้อันนี้เป็นเป็นชื่อเพลง
อ่ะ ส่วนที่ปล่อยออกมาแล้วก็คือเพลงของพี่อู๋
อ่า
ยังไงคะ วันนี้จะได้ฟังไหมคะ
ก็วันนี้ก็จะได้ฟังด้วยครับ
เฮ้ยบอกเลยเหรอ
อ้าว
เขาห้ามบอกนะรู้ไหม
หนูหนูบอกไปเยอะกว่าเพื่อนเลยเมื่อกี้
ร้องคู่หรือร้องเดี่ยวคะ
เฮ้ย
เอาเขารู้หมดแล้วพี่อู๋
ไม่ก็จะมีโชว์รอดูโชว์เลยค่ะ
ใช่ใช่ร้องโคตรร้องเดี่ยวไม่รู้แต่ร้องไห้แน่นอนล้อเล่นครับล้อเล่น
เออ
ล้อเล่นครับล้อเล่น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 
ใครจะร้องไห้บ้างวันนี้
ผมไม่ร้อง
อ่า
ผมไม่ผมไม่ร้อง
อ่า
รู้จัก digital footprint ไหมลูก โอเค ของพี่บอกก็มีใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับมีปล่อยเพิ่งเพิ่งปล่อยเพลงครับเพลงใกล้ใจครับ
อืม
ชื่อเพลงอะไรนะคะ
ใกล้ใจครับ
ใกล้มากไหมคะ
ก็ก็ใกล้อยู่
เป็นเพลงของตีตีหรือเปล่าใกล้ใจ
เป็นชื่อของตีตีครับ
ในเรื่อง
ในในเรื่องในเรื่องในเรื่องครับก็เอามาทำเป็นเพลง
อืม
เนาะเอามาทำเป็นเพลงให้เราเดินเคียงนะอุ้ยสานต่อยังไงนะคะ
คือหลายคนลุ้นว่าแบบเออ
ว่า
จะมี part
น้องๆจะมีอะไรต่อหลังจากนี้ หนูบอกได้คำเดียวว่า รอ line up <laughs> ให้รอ line up ดีกว่า แล้วก็รอพี่ออฟดีกว่า อันนี้อาจจะอยู่นอกขอบเขตของหนูไปนิดนึง แต่ก็รอลุ้นได้เลย คิดว่าเร็วๆนี้ เราจะได้รู้ line up
เฮ้ย
ไม่ใช่แค่ของฝั่งเด็กๆฝั่งนี้ แต่ว่าทั้งหมดในดูมันดิเลย
อ๋อฝั่ง
แฟนๆจะต้องเตรียมพลุเตรียมอะไรไว้ไหมคะ
แฟนๆ เตรียมอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นรอยยิ้มให้ตัวเองและให้พวกเรา
อย่าง อี พี สิบสอง วันนี้ที่เราได้ดูกันมีอะไรพิเศษไหมคะ
มีก้าวว่า จี พี สิบสอง มันมันเป็นบทสรุปเนาะแล้วก็ก็คิดว่ามีทุกอย่างที่เคยมีมา ตั้งแต่ หนึ่งถึง สิบเอ็ด
อืม
มีทุกอย่างที่เคยมีมา แต่ สิบเอ็ด ในอีก สิบสอง จะน้อยหน่อย
อ่า
เนาะ
บทสรุปมันจะเป็นยังไงคะ
บทสรุปมันจะชื่นมื่น ชื่นมื่นนี้มันเก่าไปไปค่ะ
อ่าอ่า
มันจะ happy
โอเค
เนาะมันจะ happy มั้งหนูคิดว่ากี่หมื่นฟ้า คอนเซปต์มันก็คือการสร้างรอยยิ้มให้ทุกคน แล้ววันนี้ทุกคนจะได้รอยยิ้มนั้นกลับไปเหมือนกัน วันนี้ทั้งคนที่มาดูที่นี่แล้วก็คนที่ดูทางบ้าน หวังว่าจะมีความสุขกับ อย่าเรียกว่า อี พี สิบสอง เลย กับกี่หมื่นฟ้าไปอีกนานๆเลย
ทุกคนจะได้ยิ้มแฉ่งครับ
ยิ้มยิ้มกบครับ
ยิ้มยังไงครับ
ยิ้มยังไงอ่ะ
หนูต้องทำท่าให้ดูด้วยคนอาจจะไม่เห็น
อืมอืมอืม
อ่ะมา
คนเราจะแพ้หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
น่ารักใช่ไหม อ๋อโอเค
อ่า
ถ้าเรื่องของแฟนมีตตอนนี้มีการพูดคุยกันอยู่ว่าจะต้องมี
อุ้ย
และ
ต้องมี
แต่ว่ารายละเอียดต่างๆอะค่ะต้องต้องรอทางค่ายเป็นคนประกาศก่อนว่าจะเป็นยังไง แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะนานจนเกินไป จะได้มีแฟนมีตของพวกเราชาวกี่หมื่นฟ้าแน่นอน
อ่าแล้วถ้ามีต้องแบบให้พี่ๆทุกคนไปดูพวกเราด้วยนะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นถ้าไม่มีใครไปดูเดี๋ยวมันจะเหงาไง
ใช่
ใช่ไหม
เราอาจจะอยู่กันแค่แบบแปดคน
อืม
น่ารักดี
อ้าว
เป็นแบบแฟนมีตแบบ introvert
อ๋อ feel private fan meet
มีไปแบบแฟนมีตมีกี่คน
แปดคน
น่ารักเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นคนดูให้
เอ้ย
เอ้า
อ่า
ไอ้
ปอยสูตร
อันอันนี้กินแรงเพื่อน
ไม่ได้กินแรงแบบเป็นคนสนับสนุนไง
อ่า
อ๋อ
อย่างวันนี้ก็มีแฟนๆต่างประเทศมาด้วยอะไรเงี้ยจะมีโอกาสที่ไป fan meet ต่างประเทศบ้างไหมคะแก๊งเนี้ย
ก็ว่าตอนนี้อยู่ที่การพูดคุยกันมากกว่านะตอนนี้พอพอมันพอพอซีรีส์กี่หมื่นฟ้าจบลงแล้ว ก็จะมีงานแฟนมีตต่างๆ ติดต่อมา ก็กำลังพูดคุยกันอยู่ว่าเราจะไปเริ่มต้นที่ไหนหรือไปที่ไหนมากกว่า แล้วก็เพื่อความเหมาะสมเนาะเพราะว่าตอนนี้พอจบปุ๊บก็จะมีงานน้องต่างๆ เข้ามาอีก ก็ต้องดูคิวดูว่าเราจะไปกันยังไงที่ไหน เมื่อไหร่อย่างไรเราติดตามนะคะ
อ่ะอ่ะให้ฝากถึง อี พี วันนี้นะคะ ว่าแฟนๆ จะได้ชมอะไรและฝาก
ความพิเศษ
ความพิเศษ
เออ special อี พี มีไหมฮะ คิดไว้ไหมครับว่าจะทำ special
เอาจริงๆ ออปชั่นก็พูดว่า
เออพูดว่า
ตอน อี พี แรกว่า ถ้ากระแสดี
เออใช่พี่ออฟพูดไว้นี่นะ
จะ มีพูดว่าอะไรไงนะครับ
พี่ออฟบอกโอ้ยกล้องเหรอ
ครับ
พี่ออฟบอกว่าถ้ากระแสดี
อืม
จะมี อี พี พิเศษให้
อ่า
ใช่ไหมนะ ใช่แหละ
ไป
อันนี้เราไปทวงยัง
ไปทวงยังไปทวงยัง
ไปทวงยัง
เอาจริงๆก็ทวงแล้ว
เออ
คำตอบที่ได้มา
คำตอบที่ได้มาก็เป็นไปได้สูง
อุ้ย
วันนี้ก็เป็นทวงทวงผ่านสื่ออีกทีหนึ่ง
ก็เป็นไปได้สูงค่ะทุกคน เป็นไปได้สูง
อันนี้อาจจะเป็น final ที่มี final อีก
ก็ได้ค่ะแต่เอา final นี้ก่อน
อ่ะงั้นฝากถึง
ขออนุญาต final นี้ก่อน
อ่ะฝากถึง final วันนี้แฟนๆจะได้ดูอะไรบ้างคะ จะแบบมีความพิเศษอะไรบ้าง
ก็คิดว่าก็เหมือนเมื่อกี้ที่พูดไปแล้ว มันจะครบรสใน อี พี นี้มากๆเนาะแล้วก็มีทุกคู่เลย แล้วก็เน้นไปทางหมื่นฟ้าที่รักที่เอ่อจะทำทุกคนชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว ชีวิตคนเรานี่นะ มันจะต้องได้เจออะไรแบบนี้แหละทุกคน ใช่ไหมอ๋อครบครบ
อ่ะ
เฮ้ยเป็นกบเลย
เฮ้ย
อ่ะพี่พี่โทรกับพี่ก้องครับวันนี้
อ่ะเราฝากหน่อยให้อาจารย์ตัวแทนนะ
ครับผมใน อ๋อโอเคฝากทั้งซีรีส์นะครับ ก็อยากจะบอกขอบคุณพี่ๆทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกผมมาตลอดตั้งแต่ อี พี แรกแล้วก็แบบก่อน อี พี ด้วย ก็ขอบคุณมากๆครับที่คอยสนับสนุนคอยแบบปั่นเทรนด์ให้พวกเราคอยแบบคอย support ให้พวกเราอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นแบบ food support หรือแบบอย่างอื่นๆก็ตามนะครับเอ่อพวกผมแบบดีใจมากๆที่ได้เจอพี่ๆแล้วก็แบบได้มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นมากๆเลยครับ ก็อยากจะบอกพี่ๆทุกคนว่าขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกท่านด้วยนะครับ ที่แบบทำให้เราได้มีการมองเห็นมากขึ้น แล้วก็ขอขอบคุณพี่ก้า พี่ออปชั่น พี่ทีมงานทุกๆท่านนะครับ ที่คอย support พวกเราแบบคอยเหนื่อยให้พวกเรา แล้วก็คอยทำงานให้กี่หมื่นฟ้าออกมาเป็นกี่หมื่นฟ้าในตอนนี้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะฝากซีรีส์หน่อย
ครับแล้วก็ขอฝากซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ ถึงซีรีส์จะจบไปแล้วแต่เราก็
ยังไม่
ยังไม่จบ ถ้ามันจบไปแล้ว เราก็สามารถดูย้อนหลังได้เรื่อยๆเลยทางไอชีอีนะครับผมแล้วก็โอ้ยอยากขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนที่คอย support พวกเราแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบมางาน busking ของพวกเราทั้งสองรอบด้วยก็คือว่าแบบคือมันเกินคาดไปมากๆคือว่า
จริงครับ
ไม่คิดว่าแบบจะมีคนมาหาพวกเราแบบทุกคนเยอะขนาดนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่แบบเอ็นดูพวกเราแล้วก็แบบคอย support พวกเราตลอดมาครับ
วันนี้อยากได้เทรนสักเท่าไหร่คะเราทำสถิติ
วันนี้สุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ อ่ะพี่โทตอบสิ
ก็อยู่อย่างนี้แหละ
แบบพี่ก้าครับ
หนูอยากได้อันนี้หนูพูดง่ายๆ หนูอยากได้หนึ่งได้สองได้สามหนูอยากเอาเลขไหน
เอาเลขไหนพี่โท
คือเมื่อคราวที่แล้วเราบอกว่าถ้าถึงล้านเราจะมีภารกิจอ่า
ค่ะ ไปจนถึงเจ้าของค่ายที่จะต้องกระโดดลงบนน้
เออวันนี้ถ้าหนูบอกว่าหนูถึงเท่าไหร่หนูจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้โห
ต้องเลือกคนที่สามารถตอบและทำได้นะ
ำเราเชื่อใน
ตัวกล้อง
ด้อมนักสู้ของเรา
เอาแล้วก็
เท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งสองสามค่ะ เลือก
ฮะได้อ๋อไม่
เฮ้ยมาอยู่ตรงนี้
โอ้ยใกล้มากเลยเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะบอกได้เลยไม่เป็นไร
เอา
แฟนเราก็นักสู้ไม่แพ้เราอ่ะเร็ว
มา เราเชื่อใจในแฟนๆทุกคน
ได้ครับ
ได้พูดไปเลยน้องก้อง
ได้เลยครับ
ก็แบบน้องก้องแบบอ้อนเก่งไง
อ่า
อ้อนแฟนๆเก่ง
ได้แต่ว่าพี่โทเป็นคนคิดนะว่า
ครับ
ถ้าถึงแล้วพี่โทจะทำอะไรต่อ
ได้
ได้ครับงั้นขอสักสองล้านนิด
อ่า
ได้ไหมครับผม
อ่ะสองล้านทำอะไรคะ
งั้นแบบกล้องแบบกล้องกล้องอ้อนพี่ๆหน่อยว่าแบบถึงสองล้านอย่างเงี้ยขอให้ถึงสองล้าน
แล้วจะทำอะไร
เดี๋ยวอ้อนอ้อนก่อน
โอเคครับกล้องใช่ไหมพี่พี่ๆทุกคนครับก็วันนี้ก็เป็น
พี่โทอย่าแกล้งน้อง
พี่ๆทุกคนครับก็วันนี้ก็เป็นซีรีส์กี่หมื่นฟ้า อี พี สุดท้ายแล้ว แล้วก็จะเป็นแบบครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ปั่นเทรนด์ด้วยกันแล้วนะครับ ก็รอบนี้แบบขอเทรนด์สักสองล้านได้ไหมครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพี่โทก็ทำให้ทุกอย่างเหมือนกันครับผม
เออเราก็ยังต้องเล่นเทรนปั่นเทรนกันด้วยความ
จอยจอย
จอยๆสนุกสนุกเนาะ
อืมอยากให้พี่ๆจอยๆไปด้วยกันนะครับ
อืม
แต่ถ้าถึงแล้วพี่โทอะไรนะ
ถ้าถึงแล้ว
พี่โทคิดมาแล้วนี่
พี่จะทำไมดีอะ
เราเราทำคนเดียวเหรอ ไม่ให้มันต้องรับผิดชอบร่วมกันบ้าง
ใช่ป่ะ
ทุกคนทุกคนทำหมดครับ
ใช่
รวมถึงพี่ก้าด้วย
ฮะ
อ่ารวมถึงใครอีก
พี่
อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งแล้วกันเดี๋ยวชวนเดี๋ยวชวนพี่เขาก่อน
อย่าเพิ่ง
อันนี้ไลฟ์สุดๆ คือมันไม่ใครใครรู้เลยกับสิ่งนี้
อย่าเพิ่ง
ทำอะไรคะพี่โท
เอ่อทำอะไรดี แบบอ่าพวกเพื่อนๆอยากทำอะไรไหมครับ
เออ
แบบมีไอเดียอะไรไหม
ก็ประชุมกันตรงนี้เลยเหรอ
ใช่รู้สึกว่าโอ้โหมีไอเดียอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออหน้าพี่อู๋เหมือนแบบคิดอะไรออกแล้วอะ
อยากพูดมากเลย
ดูยิ้ม
เอ่อคือถ้าถ้าถึงใช่ไหม
แต่ว่า
สองล้านเนาะ
แต่ว่าอย่าอย่าเพิ่งพูดอะไรออกมานะขอแบบ recheck ก่อน
เอางี้เอางี้ไปไปไป recheck กันก่อนแล้ว
ไป
ได้
ก่อนที่ก่อนที่จะถึง ก่อนที่จะถึง
ไปทำงานกลุ่มก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยวเรามา
ค่อยหนูโค้ชบอก
เดี๋ยวเราบอกว่าเราจะทำอะไรบนเวทีเนาะ
ได้เลย
อ่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ได้เลยครับ ขอบคุณมากมากๆนะครับ พี่ๆทุกคน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่นักข่าวด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ถ้าไม่ได้พี่ๆก็ไม่ถึงขนาดนี้นะ ขอบคุณนะ
จริงครับ ขอบคุณมากเลยครับ